ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันที่สองกันยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไวมากเลยนะคะ ค่ะ รู้ลมกันหรือยัง สูดลมเข้าปล่อยลมออกนะคะ สูดลมเข้าค่ะ สูดแล้วก็ดันลมออกช่วยนะคะ มันก็จะดันความร้อนนะคะ ดัน อะไรที่มันเป็นส่วนที่ร่างกายไม่ต้องการออกได้นะคะ สูดนี้เราก็ใช้ความรู้สึกนะคะ สูดจากข้างล่างส่วนปลายเท้าขึ้นมาเลยนะคะ เหมาเข่งรวมๆเลย ขึ้นมาถึงกลางกระหม่อมปลายนะบนศีรษะเสร็จแล้วก็ ดัน ลมเบ่งลมดันให้ออกไปให้หมดเนี่ยนะ มันเป็นการดันความร้อนหรือก็ดัน โรคภัยไข้เจ็บนะ พวก สสารอะไรทั้งหลายนะคะ สังขารทั้งหลายออกไปได้นะคะ นี่แหละค่ะ วิธีอยู่กับลมนี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพระพุทธองค์ประทานให้มาด้วยนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้อ้างเอาของสาวกองค์ใดนะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาใส่ตรงเลย ไหนๆบวชมาแล้วเนี่ยเราก็ศึกษาพระธรรมคำสอนสายตรงที่ พระพุทธองค์ให้มาท่านเป็นสัพพัญญู เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ในโลก ชมพูทวีปนี่นะ โลกนี้นี้ถ้าตามพระไตรปิฎกนะที่พระพุทธองค์ได้ไปเห็นมาในมีดูสี่ใบนะคะ อ่าใบใหญ่แล้วก็มีอายุยืนยาวที่สุดนะผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่า กุรุอุตรทวีปนะคะนะมีอายุ พันปีเลยนะคะ รูปร่างสูงใหญ่นะคะ มนุษย์อยู่ตรงนั้นมีความเป็นอยู่สุขสบาย อีกใบหนึ่งก็คือ อัปปะ โคยานทวีปนะคะ หรืออมรโคยานทวีปนะคะ ก็เป็น รองลงมานะคะอายุตั้ง แปดร้อยปีลงมานะอีกใบหนึ่งก็คือปุพพวิเทหทวีป นะไม่แน่ว่าจำศัพท์กันหรือเปล่า อันนี้เป็นความจำนะคะ เราไม่ได้ไปเห็นจริงนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือที่เราอยู่เนี่ย อันนี้เรารู้จริงนะคะ คือชมพูทวีปโลกใบนี้นะคะ มีอายุไม่เกินสามร้อยนะคะ พวกเรานี่แหละ มีอายุไม่เกินสามร้อย แต่พระพุทธองค์ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่เจ็ดสิบห้านะคะ อายุไขนี่แหละค่ะ นะ ถ้าเราอยู่ในโลกนี้หรือชมพูทวีปเนี่ย เราก็มีอายุไม่เกินสามร้อยส่วนใหญ่ก็แค่ร้อยกว่านะคะ ก็ไปแล้ว ค่ะ อันนี้ ทีนี้คำสอนที่พระพุทธองค์ให้ก็คืออานาปานสตินะ ไม่ไม่เอาอย่างอื่นนะแม่ชีจะไม่ไปเอาข้างทางหรือว่าเศษเล็กเศษน้อยมา ก็เอาโดยตรงเลยใส่ตรงใส่ดับทุกข์ นะคะ เพราะว่าศาสนาเนี่ยมันก็รู้สึกจะแยกเอา แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็ทำบุญทำทานทำ กฐินผ้าป่าสวดมนต์ไหว้พระเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้ได้ บุญให้ได้กุศลเพื่อจะขึ้นสวรรค์ให้ไปขึ้นที่พรหมอะไรพวกนี้ นะให้สุขสบายให้ได้รับการยอมรับเกิดความรักความสามัคคีอันนี้นะ ส่วนอีกสายหนึ่งที่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม วิมุตติหลุดพ้นเลยนะปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอันนี้แหละค่ะอันนี้ของจริงเลย การเวียนว่ายตายเกิดเราเกิดทุกวันเลยนะคะวันวันหนึ่งแล้วก็คิดอะไรก็เกิดคิดอะไรก็เกิดอันนี้นะความคิดนี้เป็นสมุทัยมันเป็นต้นตอของการเกิดคิดอะไรขึ้นมาก็คือนั่นแหละเราเกิดเกิดทางธรรมนะ ส่วนเกิดทางโลกก็คือออกจากท้องแม่มานะคะออกจากท้องแม่มานะเกิดแล้วก็แก่และเจ็บแล้วก็ตายไปอันนี้คือจากทางโลกมันเป็นทางโลกทุกคนรู้นะคะไม่ต้องสอนกัน <laughs> ส่วนเกิดทางธรรมนี่คือความคิดความคิดเป็นสมุทัยแต่คิดอะไรขึ้นมาผุดขึ้นมาได้เกิดละแล้วก็ดับไปอันนี้ก็คือดับ คิดอะไรขึ้นมาก็เกิด แล้วก็มันดับไปมันก็เกิดดับอยู่ตลอดเวลามีทั้งเรื่องดีเรื่องชั่ว กุศลและอกุศลนะคะ ทีนี้พระพุทธองค์ก็มีคำสอนให้ว่าถ้าจะดับความคิดเนี่ยดับสมุทัยหรือต้นตอของทุกข์เนี่ย ก็คือทำอานาปานสตินะคะให้มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอเสมอนี่นะเอาสติมาแนบกับลมหายใจเข้าออกเข้าเข้าไปข้างในแล้วก็ให้อยู่ข้างในนะสูดลมหายใจเข้าข้างในแล้วก็เอาสติหรือเอาจิตไว้ข้างในนะส่วนลมมันจะออกมาข้างนอกก็เรื่องของมันเราอย่าตามมาสูดใหม่นะคะสูดจากปลายเท้าดูดขึ้นมาถึงศีรษะแล้วก็ปล่อยออกมานะคะเอาสติหรือจิตสังเกตอยู่ข้างในนะลมจะออกข้างนอก ปล่อยมัน ทีนี้เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะลมมันจะเข้าทุกทิศทางเลยนะมันจะเข้าในรูขุมขนเลยอันนี้นะมันจะรู้สึกว่ามันเย็นนะคะสูดลมหายใจเข้าเนี่ย มันจะเย็นวาบเข้าสู่ร่างกายทุกอนูเลยนะทุกรูขุมขนนะคะจากนั้นเราก็ดันลมออกไปมันรู้สึกอุ่นๆทั่วร่างกายมันเหมือนมีกระแสพลังงานอุ่นออกอันนี้นะมันเป็นอย่างนี้นี่คือประสบการณ์นะ เราถ้าไม่ประสบการณ์เราจะไม่พูดนะคะนี่แหละค่ะเป็นคำสอนโดยตรงที่พระพุทธองค์ให้คืออานาปานสตินะเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน่ะมันจะเกิด วิตกวิจารปีติสุขเอกคตานะนี่คือขณะที่ทำลมหายใจนี่นะมีสติเป็นสมถะอยู่นะคะวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยช่วงสมถะทีนี้พอจิตเป็นหนึ่งนะคะจิตอยู่ในเอกคตาเนี่ย จิตมันจะแน่วแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นถ้าเราไม่อยู่กับลมเนี่ยเรามันจะเข้าฌานไปเลยนะมันจะหลับไหลเข้าไปเลยนะทีนี้เรากลับมารู้ลมให้เข้มข้นมากขึ้นกลับมารู้ลมให้ต่อเนื่องให้เข้มข้นแล้วจิตเราก็จะตื่นแล้วก็พลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณก็คือให้ตามดูตามรู้ตามเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้อันนี้คือเป็นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง มันเป็นการกวนกวนอนุสัยกิเลสกวนอุปกิเลสอาสวะกิเลสทั้งหลายที่มันอยู่ภายในจิตในใจของเรา ให้ออกมาเป็นเวทนาเป็นความร้อนเป็นความรู้สึกอึดอัดขัดเคือง นะคะเป็นโรคภัยไข้เจ็บออกมาแล้วมันก็ดับไปถ้าเราตามดูตามรู้ตามเห็นแล้วมันก็จะดับไป ถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราเอามาคิดปรุงแต่งว่าเป็นโรคนั่นโรคนี้อันนี้มันจะกลับเข้าไปใหม่มันสะสมใหม่เป็นโรคไปนะคะจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เฉยเฉยกับมันอุเบกขามันมันก็จะดับไปนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะอันนี้ลักษณะของลมนะเป็นคำสอนโดยตรงที่พระพุทธเจ้าให้เลยนะคะ ทีนี้หลักธรรมอริยมรรคมีองค์แปดที่พระพุทธองค์ให้เราเดินเนี่ย ข้อแรกก็คือ สัมมาทิฏฐินี่นะ คำว่าสัมมานี่ถูกต้องแล้ว นะ เป็นจริงแล้วที่พระพุทธองค์พิสูจน์มาแล้วนะคำว่าสัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นที่ถูกต้องถูกตรงว่าการอยู่กับตัวเองนี่แหละอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับสติปัฏฐานสี่ หรือสติสัมโพชฌงค์มีสติอยู่กับกายและใจเสมอๆอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะจะทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ได้จิตอิสระจากทุกข์ได้นี่แหละค่ะเป็นสัมมาทิฏฐิข้อหนึ่งนะข้อแรกเลยนะที่จริงมันจะแยกย่อยเป็นสิบห้าข้อนะคะมีตั้งสิบห้าข้อเลยที่ความคิดเห็นถูกต้องถูกตรงเนี่ยอย่างเช่น ใครที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะรู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงนะคะถ้าเราไม่ตัดภพตัดชาติด้วยลมหายใจเนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นมาจริงเกิดในท้องพ่อท้องแม่ขึ้นจริงแล้วก็เกิดในความคิดเกิดดับเกิดดับจริงการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงนะคะ ข้อที่สองกฎแห่งกรรมมีจริงทำดีดีทำชั่วชั่ว นะคะ เนี่ย อันนี้นะคะมันเป็น อยู่ในสัมมาทิฏฐินะคะ พ่อแม่นี่บิดามารดามีคุณกับเราจริงที่ให้ชีวิตเรามาให้ลมหายใจเรามาอันนี้มีจริง พระพุทธเจ้ามีจริงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีจริงเห็นไหมคะมันมีทั้งหมดเนี่ยสิบห้าข้อ นะคะ ฉะนั้น เอ่ออันนี้ใครที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยค่ะนะเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาจากใน YouTube ได้นะคะอาจารย์ YouTube อธิบายชัดเจนเลยมันมีตั้งสิบห้าข้อนะคะนี่นี่แม่ชีก็ยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ จากนั้นนะคะข้อที่สองในอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ เป็นสัมมา สังกัปโป นะคะ พอเรามีความคิดเห็นถูกต้องนะคะแล้วก็ดำริถูกต้อง สังกัปปะเนี่ยนะคะมีความดำริ ถูกต้องว่า ถ้าทำดีมันดีทำชั่วมันชั่วเนี่ยอันนี้ค่ะสัมมาสังกัปปะหรือสัมมาสังกัปโปนะคะเป็นความ คิดนี่มันก็คิดได้นะแต่ว่าต้องคิดในสิ่งที่เป็นสัมมานะเป็นสัมมาสังกัปโปนะคะเป็นความคิดเห็นถูกต้องถูกตรงด้วย นะข้อที่สามในอริยมรรคมีองค์แปดก็คือ สัมมาวาจาสัมมาวาจาเนี่ยอย่างเช่น ที่แม่นำคำสอนของพุทธเจ้ามาพูดอันนี้เขาเรียกว่าสัมมาวาจาคือไม่ได้พูดทำให้ใครเดือดร้อนนะคะแต่พูดเพื่อให้เรามีสติกับลมหายใจพูดให้เรานะคะอยู่กับ ข้างในเราตลอดเวลาอย่าเพ่งโทษคนอื่นอย่าเพ่งจิตออกข้างนอกเพราะว่ามันจะเป็นสมุทัย นะถ้าลมหายใจหรือสติอยู่ข้างในนี่ มันจะเป็น มรรคนะ ถ้าจิตหรือสติอยู่ข้างนอกเป็นสมุทัย ถ้าจิตหรือสติอยู่ข้างในเขาเป็นมรรคนะเป็นมรรคหรือมรรคแปดนี่แหละเห็นไหมคะ นะ ฉะนั้น เมื่อเรามีสัมมาวาจาก็คือพูดจาให้มันคนฟังแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์นะคะเกิดกำลังใจ พูดความจริง นะคะไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบนี่นะคะมันเป็นวจีกรรมสี่เลยนะคะถ้าใครที่มีสัมมา วาจาก็จะมีคำพูดที่ สร้างสรรค์ให้คนอื่นเนี่ย มีกำลังใจในการที่จะทำ ดีต่อไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสัมมา อาชีโว อาชีพ สัมมาอาชีพหรือว่าสัมมาอาชีโวของนักบวชก็คือบิณฑบาตนะคะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นชีก็บิณฑบาต หรือว่ากินด้วยผู้ผู้อื่นเลี้ยงชีพด้วย ผู้อื่นนะคะแล้วก็เราก็มาทดแทนด้วยการปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญา นะมีข้อวัดปฏิบัตินะคะอยู่ในศีลสมาธิปัญญานี่ก็เป็นการชดเชยทดทดแทน ในค่าข้าวค่าน้ำที่เราอยู่ด้วยคนอื่นอันนี้นะคะ เป็นสัมมาอาชีพพระก็ไปบิณฑบาต บางสำนักแม่ชีก็บิณฑบาตได้นะคะบิณฑบาตได้ ส่วน สัมมา วายาโมคำว่าสัมมาวายาโมนี่เป็นความเพียรนะคะ ความเพียรนี่เป็นความเพียรชอบก็คือเพียรรู้ลมหายใจนี่แหละเพียรเอาสติมาแนบกับลมหายใจนะคะเพียรอยู่ในสติปัฏฐานสี่ เพียรอยู่ใน อริยมรรคมีองค์แปดมีความเพียรที่จะสร้างกุศลนะคะให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเราตลอดเวลาเพียรรักษาศีลนะเพียรทำสมาธิเพียรเจริญภาวนาปัญญานี่แหละเป็นความเพียรที่จริงความเพียรนี้ก็แยกออกไปข้อย่อยคือในสัมมาประธานสี่เป็นความเพียรสี่อย่างนะคะ เพียรรักษากุศลที่เราทำไว้นั่นน่ะรักษากุศลคือเราทำอานาปานสติอยู่เสมอแล้วก็รักษา มีสติอยู่กับลมหายใจ เพียรป้องกันกิเลสหรืออกุศลที่จะเข้ามาก็คือรักษาศีลเพียรไว้นะรักษายับยั้งชั่งใจไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเพียรรักษาป้องกัน แล้วก็เพียร รักษาสิ่ง พอเพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นนะคะคือภาวนา จากนั้นเพียรรักษาสิ่งที่เป็นกุศลไว้ จากนั้นเพียรป้องกันบาปอกุศลไม่ให้เข้ามานะคะ เพียรไว้เพียรป้องกันไว้ก็คือรักษาศีลนี่ก็จะป้องกันบาปอกุศลเข้ามาอันนี้ก็เป็นความเพียรนะคะ แล้วก็ เพียรอนุรักษ์ก็คืออันไหนที่แยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นกุศลแล้วก็เพียรทำไว้อันไหนไม่เป็นกุศลแล้วก็เอาออกนะคะก็เป็นทั้งหมดสี่ข้อนะคะ อันนี้เป็นสัมมาวายาโม นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาวายาโมสัมมากัมมันโตนี่คือการสำรวมกายวาจาใจให้อยู่ที่จิตที่เดียวที่เมื่อวานที่แม่พูดเรื่องอ่ามีคนถามว่าแม่รักษาศีลกี่ข้อแม่ก็บอกว่าแม่รักษาศีลข้อเดียวคือรักษาใจของแม่จิตใจของแม่อยู่ในการสำรวมกายวาจาใจแม่ก็ได้ศีลครบ ไม่ต้องนับข้อเลยจะกี่ข้อก็ได้ได้ครบสมบูรณ์แม่ ถ้าเมื่อเราอยู่กับลมหายใจแล้วก็รักษาอ่าสำรวมกายวาจานี้ไม่ผิดศีลแม้แต่ข้อเดียวนี่นะคะเราจะรู้ด้วยตัวเองนี่แหละเนี่ยเป็น อริยมรรคมีองค์แปดข้อที่สี่ใช่ไหมคะสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนะว่าไปหมดละสัมมาวายโมก็ว่าแล้วทีนี้สัมมาสติและสัมมาสมาธิ นะสัมมาสติก็คือเรารักษาสติให้อยู่กับลมหายใจมีสติกับลมหายใจเสมอเสมอโดยอาศัยสติปัฏฐานสี่นี่แหละเขาเรียกว่าสัมมาสติมันจะมีสติอยู่ตรงนี้เสมอเสมอเป็นสัมมาสติไม่ใช่ไปสัมมาสติที่จะไป คอยเพ่งคอยจ้องจับผิดคนอื่นอันนี้ไม่ใช่สัมมาสติ นะเป็นมิจฉานะเป็นมิจฉาเป็นการส่งจิตออกเป็นการเพ่งโทษคนอื่น ถ้าสติต้องอยู่กับภายในเราไม่ใช่สติอยู่ภายนอกถ้าสติอยู่ภายนอกเป็นโลกียะ ถ้าสติอยู่ข้างในเป็นโลกุตระเห็นไหมคะ เนี่ยมันมันแตกต่างกันหน่อยเดียวนะสติเหมือนกันนะอย่างคนที่นักกายกรรมเนี่ยมีเส้นลวดเล็กๆแล้วก็ไต่เส้นลวดเนี่ยเล็กๆยาวๆเนี่ยมีสติมากเลยแต่ตรงนั้นเป็นสติข้างนอก ไม่ใช่สติภายในอันนั้นไม่ดับทุกข์นะคะเป็นสติ ข้างนอก ดับทุกข์ไม่ได้แต่สติที่อยู่ข้างในอยู่กับลมหายใจอยู่กับสัมมาทิฏฐิอยู่กับสัมมาอานาปานสติพวกนี้ มันจะเป็น สติสัมโพชฌงค์นะคะสติปัฏฐานสี่และอานาปานสติเห็นไหมคะ สัมมาสมาธิคำว่าสัมมาสมาธินะคะ ก็คือมีจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวเมื่อเราเริ่มทำอานาปานสติเนี่ยมันจะเกิดวิตก ความคิดฟุ้งซ่านมากมายเลย จากนั้นนะคิด เกิดดับเกิดดับเกิดดับจากนั้นเกิดวิจารก็คือมันสงบลง ฟุ้งซ่านไปก็วิจารสงบลง คิดแล้วก็ดับไปฟุ้งซ่านนะก็เกิด อ่าเขาเรียกว่าวิตกแล้วก็วิจารวิตกวิจารวิตกวิจารนะคะลาครั้งแล้วครั้งเล่าจนมันหมดจนมันดับจะเกิดปีติ นะเกิดความเอบเอมอิ่มเอมอิ่มใจเกิดความซาบซ่านเกิดความเกิดบุญกุศลขึ้นมานะคะ เกิดปีติน้ำหูน้ำตาไหลตัวโยกตัวคอนนะคะ เกิดตัวเองนี่มีแสงสว่างนะคะอันนี้เป็นพลังงานของจิตนะคะ นี่แหละค่ะ จะทำให้เราอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ รับรองว่าปลอดภัยนะคะสัมมาสัมมา สมาธินะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ลองทำดูนะคะ